รเรื่องนะคะรักเธอรักไม่มีวันตายนะคะแม่รักไม่มีวันตายนะคะ ซึ่งเขาก็มีเพลงประกอบละครนะคะที่เพราะๆนะคะที่เป็นฝีมือของโดมปกรณ์ลัมค่ะกับเพลงรักเธอตลอดกาลนะคะซึ่งก็เป็นเวอร์ชั่นแบบช้าๆซึ้งๆนะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามฟังแล้วก็ชื่นชอบกันไปแล้ว
ค่ะ อืม ใช่แล้วพอมาคราวนี้นะคะจะมาในเวอร์ชั่นของลูกทุ่งกันบ้างเป็นการร้องแก้เพลงรักเธอตลอดกาลที่ร้องเอาไว้ในละครนะคะซึ่งสาวที่เลือกมานะคะที่จะให้มาร้องเพลงด้วยกันในวันนี้เนี่ยนะคะก็คือคุณ Annmitchai
นึกว่าแอนแมงโก้ไม่ใช่
อืม ไม่ใช่
ไม่ใช่เป็น
เรายังร้องเพลงไม่เพราะเท่าเขาอา
โอเคนะคะต้องเป็นคนนี้เลยสำหรับพี่ Annmitchai อยู่ดีๆมีหนุ่มหล่อขั้นเทพนะคะ
อืม
เรียกตัวไปร่วมงานด้วยอยากร่วมงานด้วยแบบนี้นะคะสาว Annmitchai จะว่ายังไงวันนี้เธอก็ให้เกียรติพูดคุยกับ Mango Garden ของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสองพิธีกรสาวสวยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แอนที่สวยกว่าเราอีกหลายเท่านะคะพี่แอนค่ะก่อนอื่นค่ะมันมาได้ยังไงคะโปรเจกต์นี้รักเธอตลอดกาลเวอร์ชันลูกทุ่งเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ก็เหมือนเป็นเวอร์ชันพิเศษที่พี่โดมก็ตั้งใจที่จะทำขึ้นในบริษัทของไอโคนิกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือตอนแรกเนี่ยในเพลงรักเธอตลอดกาลเวอร์ชันของพี่โดมเนี่ยออกไปแล้วแต่ก็คือเหมือนมีกระแสแฟนคลับของพี่โดมเนี่ยเขียนจดหมายเข้ามาที่บริษัทว่าอยากฟังน่าจะทำเป็นเวอร์ชันลูกทุ่งบ้างนะเอาใจแฟนลูกทุ่งบ้างอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลย พี่โดมก็เลยคิดที่จะทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับว่า ได้พี่โดมเขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากได้ร่วมงานกับแอนเพราะว่าเคยรู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาเคยดูแอนในรายการหนึ่งแล้วก็ได้เคยชอบเพลงหงฟ้าของแอน
อื
ก็เลย
อ
มื
ม
ชอบเนื้อเสียงของแอนก็เลยเลือกที่จะให้แอนมาร้องเพลงรักเธอตลอดกาลในเวอร์ชันลูกทุ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถามความรู้สึกหน่อยค่ะพี่โดมโทรหาเองเลยหรือเปล่าคะพี่แอน
โทรมาเองอะก็ตกใจมาก
อื้อฮื
ค่ะ
ก็
อ
คือตอนแรกไม่ ตอนแรกคิดว่าพี่ที่เขาติดต่อมาเนี่ยเขาอำเล่น
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าพี่คนเนี้ยพี่โหน่งเนี่ยคือสนิทกับพี่โดมมากแล้วทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่าคิดว่าเขาอำเล่นเฉยๆทีนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าแอนไม่เชื่อบอกว่าแอนก็เลยไม่เชื่อเขาบอกโอเคถ้าแอนไม่เชื่อเดี๋ยวจะให้โดมมาโทรหาแอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยได้พูดคุยกับพี่โดมก็เลยเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงก็งานมันมาเร็วมากก็คือว่ามีเวลา2 วันใช่ไหมคะก็คือส่งเนื้อเพลงมาส่งการ guideline มาแล้วก็เข้าห้องอัดเลย
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
สำหรับเพลงในเวอร์ชันลูกทุ่งเห็นบอกว่าเป็นการร้องแก้ใช่ไหมคะคือเนื้อหายังเหมือนเดิมเปลี่ยนเป็นลูกทุ่งหรือว่าเนื้อหาแตกต่างกันด้วยคะ
อ๋อเนื้อหานี่คือแก้แล้วค่ะคือปรับเปลี่ยนเนื้อปรับแต่งเนื้อร้องใหม่เป็นในสไตล์ของ ลูกทุ่งมากขึ้นเป็นคำที่เข้ากับเพลงลูกทุ่งมากขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
ในทำนองอะไรเนี่ยก็ยังเป็นทำนองเดิมเพียงแต่ว่าใส่ดนตรีมีทำ
อืม
musical ให้มันเป็นลูกทุ่งไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนที่เข้าห้องอัดเป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าคือในตอนแรกเนี่ยเรายังไม่มีเวลาคุยกันมาก
อืม
เรายังไม่มีเวลาได้คุยกันมากว่าคอนเซ็ปต์เพลงเนี่ยเขาต้องการเป็นยังไงทีนี้แอนก็มีคอนเซ็ปต์ในใจของแอนอยู่แอนก็อยากที่จะร้อง present ออกมาในรูปแบบของแอนแต่ทีนี้ว่าพี่โดมเนี่ยเขามีอีกรูปแบบหนึ่งที่อยู่ในใจเขาแล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้คุยกันส่วนมากคือเวลาคุยกันคุยแค่โทรศัพท์คือยังไม่ได้เจอกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้าไปร้องเพลงพออัดเพลงเสร็จแล้วปุ๊บ พอแอนออกไปพี่โดมก็เข้ามาฟัง
เข้ามาฟังอืม
ใช่แล้วก็เลยเหมือนกับว่า ต่างคนต่างมีงานแล้วพออีกทีนึงก็ พี่อยากได้อีกเวอร์ชันหนึ่งเพิ่มไว้แล้วเราก็มาเลือกกันคือหลายๆคนทางบริษัทของพี่โดมก็มาช่วยกันเลือกด้วยว่าอยากได้แบบไหนมากกว่ากัน
ค่ะ อืมก็เลยลงตัว
แล้วก็เลยมาสรุปในเป็นเวอร์ชันลูกทุ่งที่
ค่ะ
มีกลิ่นอายของความ modern นิดนึงก็ไม่ถึงกับลูกทุ่งจ๋าแต่ว่า80%คือทุกคนเลือกเวอร์ชันนี้
ค่ะแล้วอย่างนี้คุณคนฟังเนี่ยจะสามารถติดตามเพลงนี้ได้จากคลื่นวิทยุหรือว่ามันจะไปอยู่ในโปรเจกต์อะไรอะคะพี่แอนไปอยู่ในอัลบั้มใหม่พี่แอนอัลบั้มใหม่พี่โดม
อ๋อก็คือเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีตัว MV ออกมา แล้วก็จะเป็น
ค่ะ
เหมือนเป็นแผ่นพิเศษออกมาอย่างเงี้ยค่ะเป็นเวอร์ชันพิเศษสำหรับ เหมือนกับ ตามท้ายมาหลังจากที่ละครจบแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีขายมีแต่ตอนนี้สามารถฟังออนไลน์ได้ก่อนเลยทั้งในเว็บไซต์ Annmitchai แล้วก็ในเว็บไซต์ของ คุณโดมปกรณ์ลัมก็คือบริษัทไอโคนิกอะค่ะก็จะสามารถฟังได้
ค่ะก็ ตอนนี้ก็น่าจะเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะมีมาให้โหลดในแบบโหลดอย่างถูกกฎหมายกัน
ใช
ค่ะ
ด้วยนะคะ
่ใช่แล้วค่ะ
ค่ะความรู้สึกสั้นๆนิดนึงค่ะพี่ขาทำงานกับโดมปกรณ์ลัมค่ะเป็นไงบ้างคะ
ดีใจแล้วก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันเป็นสายงานคนละสายงานกันซึ่งเราไม่สามารถที่จะมาร่วมงานกันได้
ค่ะ
แต่ว่าทีนี้เมื่อพอเหมือนกับว่าพอเราได้มาร่วมงานกันบางทีก็เลยตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยพี่โดมโทรมาเองเลยเหรอแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับดีใจที่ได้ร่วมงานกันแล้วก็คาดว่าน่าจะมีโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ร่วมงานกัน ในอนาคตด้วยก็อาจจะมีอะไรคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคอยติดตามดูกันอีกทีนึงนะคะ
อ๋อ
ก็ดีใจด้วยที่ได้ทำงานร่วมกับพี่โดมปกรณ์ลัม
ค่ะ เขาเหมือนกับที่เราเคยเห็นในทีวีไหมคะเหมือนแบบที่เราเคยติดตามผลงานเพลงผลงานละครพอเจอกันจริงๆในฐานะเพื่อนร่วมงาน
ไม่คือจริงๆเมื่อก่อนแอนอยู่บริษัทเดียวกันเนี่ยเคยเจอกันแล้วก็คืออยู่
อืม
RS Promotion เหมือนกันในตอนนั้นแต่
ค่ะ
อืม
ก็เป็นคนละสายงานกันอยู่ดีแต่ก็เคยเจอเคยผ่านตาเคยเจอกันบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบว่าทักทายพูดคุยอะไรกันเป็นเรื่องราวอะไรอย่างนี้แล้วก็ต่างเขาก็ดูผลงานเราเราก็ดูผลงานเขาก็เหมือนกับว่าแต่คือพี่โดมเขาก็ไม่ได้
ค่ะ อืม
คือเขารู้จัก Annmitchai แต่ไม่ได้หมายความว่า มาคอยตามดูงานลูกทุ่งหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่ทีนี้พอได้มีโอกาสร่วมงานกันแอนก็ดีใจค่ะแล้วก็อยากจะฝากากกับแฟนๆลูกแฟนๆของพี่โดมด้วยนะคะในเวอร์ชั่นเพลงรักเธอตลอดกาลในเวอร์ชันลูกทุ่งนี้ก็อยากให้แฟนๆเป็นกำลังใจด้วยทั้งสายลูกทุ่งแล้วก็สายเพลงสตริงด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ลูกทุ่ง ค่ะ ค่ะเอาละค่ะก็ต้องขอให้การร่วมงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ติดตามคอนเสิร์ตหรือว่าผลงานต่อๆไปของทั้งคู่ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่แอนมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ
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 เว็บไซต์แอน มิตรชัยนะคะแล้วก็เว็บไซต์ของพี่โดมปกรณ์ลัมด้วยนะคะก็สามารถไปหาฟังกันได้แล้วสำหรับรัก
รักเธอตลอดกาล
<laughs> รักเธอตลอดกาลในเวอร์ชั่นลูกทุ่งนะคะแถมยังมีการเปลี่ยนเนื้อร้องให้เป็นการร้องแก้ร้องเกี้ยวกันอีกด้วยจะเพราะขนาดไหนนะคะเสียงของพี่แอนเนี่ยหายห่วงรับรองนะคะเพราะแน่นอนแอนนั้นนะแอนนั้นไม่ใช่แอนนี้
ลูกทุ่งนะคะ อืม ใช่เก่งอยู่แล้ว โอเค
แอนนั้นนะคะอ่ะ
อันนั้นนะคะ
แอนนั้นค่ะ
<laughs> อ่ะเปลี่ยนเรื่องมาที่เรื่องราวของ